สนใจตัวไหนเลือกได้เลยนะจ๊ะน้อง
ครับ เอ่อ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าน้องชอบอ่ะพี่ลดให้พิเศษเลย1,800ก็พอ
โห แต่ป้ายราคานี่ 2,500 เลยนะครับ 1,800 นี่ พี่ลดให้ผมเยอะมากเลยนะ
ก็ลดให้เฉพาะคนพิเศษเท่านั้นเลยจ้ะก็น้องอ่ะหล่อมากๆแก
ขอบคุณครับ งั้นเอาตัวนี้ครับ
ได้เลยจ้า
ครับ
นี่น้องมาจากกรุงเทพใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
มาที่นี่ต้องระวังตัวหน่อยนะ ยิ่งถ้าเอารถมาเจอด่านตรวจอ่ะหลบได้ก็หลบนะ
เออ ทำไมล่ะครับ
ก็ถ้าไม่โดนไถ่เงินก็โดนยัดขนมนะสิ ระวังตัวด้วยละกัน
มีแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่
นี่ พี่หมายถึงตำรวจใช่ไหม
ใช่ ตำรวจที่เนี่ยเอาทั้งนั้นแหละระวังตัวด้วยละกัน
แสดงว่าพี่ไม่ชอบตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เคยชอบไม่เคยชอบเลยอวดเบ่งวางอำนาจคอยจับผิดนู่นนี่นั่นแต่เรื่องดูแลประชาชนนะไม่มีปราบปรามยาเสพติดก็ไม่เคยเด็กวัยรุ่นแถวเนี้ยมันติดยากันทั้งอำเภอแล้ว
จริงเหรอครับ
จริงไม่เชื่อไหมเผลอๆอ่ะตำรวจอ่ะขายเองเลย
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ ตำรวจดีๆก็มีอยู่บ้าง
โอ้ยมันเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
แล้วถ้าผมบอกว่า ผมเป็นตำรวจ พี่จะเกลียดผมหรือเปล่าครับ
ฮะ นี่น้องเป็นตำรวจเหรอ
ครับผมเพิ่งย้ายมา
เราอย่างนี้จะจับพี่ไหมเนี่ย
ไม่จับหรอกครับ อย่างนี้ยังไม่เรียกเข้าข่ายหมิ่นแต่จะจับพี่ข้อหาอะไรนะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะ คุยกับพี่ก็ได้มุมมองใหม่ๆดี
งั้นเดี๋ยวพี่เอาไปใส่ถุงให้นะ
ได้ครับ
รอสักครู่นะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
รอเงินทอนก่อนนะจ๊ะ ทอนสอง
ขอบคุณครับ
นะคะ
ขายดีๆนะครับ
ค่ะคุณตำรวจมาใหม่นะคะ
ครับ
BugabooInter